สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮามาอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้เจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปติดต๋ามดูบรรยากาศของวัด อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า ไป พร้อมกั๋นหรือยัง ไปดูบรรยากาศของวัดตวยกั๋นเลยเจ้า ไป
เจ้า แล้วนี่ก็คือวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะเจ้า ตั้งอยู่ตี้ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำปูนนะเจ้า เป๋นวัดตี้มีขนาดใหญ่ตี้สุดของอำเภอลี้นะเจ้า เป๋นวัดประจ๋ำหมู่บ้านของชาวปกาเกอะญอนะเจ้า ภายในวัดจะมีสิ่งก่อสร้างตี้เป๋นเอกลักษณ์อันสวยงามก็คือ วิหารพระเมืองแก้วนะเจ้า โดยองค์พระธาตุนั้นได้รับการตกแต่งอย่างงดงาม ทั้งยังเป๋นตี้บรรจุสรีระร่างทิพย์ของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนาเอาไว้เจ้า และมีความเจื้อกั๋นว่า โดยว่าพระพุทธเจ้านั้นเกยเสด็จมาตี้บ้านห้วยต้ม และได้ประทับรอยพระบาทเอาไว้ ทำหื้อภายในวัดนะเจ้า วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนั้นมีพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่ด้านในวิหารหลวง แล้วก็ถูกออกแบบแปลนก่อสร้างวิหารหลวงเพื่อควบรอยพระพุทธบาทเอาไว้โดยหลวงปู่ครูบาวงศ์นั้นเจ้า ส่วนในวิหารก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวของครูบาวงศ์ตั้งแต่เกิดไปจ๋นเถิงเรื่องราวมรณภาพเอาไว้แหมตวยนะเจ้า และมีก๋านเล่าเรื่องราวของชุมชนพระบาทห้วยต้ม แล้วก็มีด้านหลังวิหารหลวงนั้น จะมีพระเจดีย์นะเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ โดยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปจำนวน 84,000 องค์เอาไว้เจ้า แล้วนี่เป๋นเพียงแค่ประวัติคร่าวๆ นะเจ้า ถ้าใผอยากฮู้ประวัติไปศึกษาได้ นี่คือบ่อน้ำทิพย์เจ้า เปิ้นมีบ่อน้ำทิพย์หื้อเฮาได้รับประทานหรือว่าได้กิ๋นกั๋นนะเจ้า เป๋นของตี้ว่าศรัทธาในวัดของเปิ้นนะเจ้า ขอบอกว่าวัดเปิ้นกว้างขวางขนาด และมีจุดถ่ายรูปหรือว่าจุดชมบรรยากาศได้สวยงามหลายๆ จุดมาก ใผมานี่กว่าจะเดินทั่ววัดนี่เอาเหนื่อยเหมือนกั๋นเลยนะเจ้า เพราะว่าวัดเปิ้นใหญ่ขนาดเลยเจ้า อำขอบอกว่าใหญ่จริงๆ อำปักหมุดไว้หื้อแล้วนะเจ้า วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ห้ามพลาดนะเจ้า อันคลิปนี้อำขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อน ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ได้บ่มีหยังหื้อ ขอหื้อทุกท่านที่ชมคลิปนี้จ๋นจบ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอหื้อชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ขอหื้อคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ไปแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกั๋นใหม่จ้า